สวัสดีครับ มาร์คนะครับ นักเรียน Lighting รุ่น 2 ครับ ผมอยู่บริษัท Asher Production นะครับ ซึ่งผมเป็นเจ้าของบริษัทเองเป็น CEO ที่ผมเลือกมาเรียนที่นี่เพราะว่าอาจารย์ที่ผมเรียน แล้วก็รุ่นพี่เพื่อนวงการใน production เนี่ยเขาแนะนำมาว่าที่เนี่ยสุดยอด ผมบอกเลยว่าวันแรกที่ผมเรียน ผมกลับไปดูงานตัวเองทั้งหมดเลยตั้งแต่ที่เรียนมา ซึ่งเราไม่ได้มีทฤษฎีในการรู้เรื่องของการจัดแสงมาก เรารู้แค่เบื้องต้น แต่พอได้มาเรียนกับอวิกิตโอ้โหอาจารย์เก่งมากครับ และที่สำคัญคือ 2 วันที่เรียนมานี้ วันแรกปวดหัว วันที่ 2 ปวดหัว แต่อย่าเพิ่งตกใจนะ ปวดหัวเพราะว่าโหอาจารย์ไม่กักวิชาเลยครับ อาจารย์ให้หมดเลย วันแรกที่ผมเรียนเสร็จนะ ผมกลับไปซ้อมเลยอะผมไปถ่าย product ไปลองถ่ายแล้วแบบเออเฮ้ยมันจริง แล้วเราไปดูงานเก่าๆเราที่เราลองจัดแสงเองโดยใช้ความรู้สึกแล้วกัน แต่อวิกิตคลี่คลายปม ความสงสัยตรงนี้ของผมหมดเลย แบบ ไม่รู้สิต้องมาเรียนเองอ่ะ อันนี้ผมไม่ได้อวยนะ ผมไม่ได้อวยผมพูดจริงๆ จากที่ผมเรียนมา 2 วันนี้ และซึ่งวันนี้ผมได้เรียนในเรื่องของอุปกรณ์ ของแสงว่าไฟแต่ละอย่างแต่ละโอ้โหมัน everything เยอะแยะไปหมด แล้วมันสนุกตรงที่ถ้าเราได้เจอหน้างานจริง ๆ ซึ่งเราได้ลอง set up จริง ๆ เราได้ลองถ่ายกันจริง ๆทำกันจริง ๆ เหมือน part ที่เรา ออกกองกันจริง ๆ อ่ะกล้อง speed and action 2 วันนี้ผมรู้สึกว่าผมได้อะไรเยอะมากๆ แล้วก็ อยากจะกลับมาเรียนอีกด้วยซ้ำเพราะว่าเรารู้สึกว่า อะไรหลาย ๆ อย่างเรา มันนอกเหนือจากทฤษฎีคือเทคนิค อันเนี้ย ผมว่าผมได้อะไรจากตรงเนี้ยเยอะมากๆอวิกิตเขาบอกเขาสอนเขาแนะนำ ผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามาก ลองมาเรียนไม่ได้อวยนะเขาไม่ได้จ้างผมให้ผมพูดด้วย ก็ลองมาเรียนดูแล้วผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเรียนมาเนี่ย มันจะทำให้การออกกองของคุณแม่งเปลี่ยนไป โหคำนี้เท่ <laughs> ขอบคุณมากครับ